แล้วปลูกใหม่ค่อยออกข้างหน้า อย่าให้เสาบังหน้าเสา แป๊บเรียบร้อยเสร็จ ปลูกเสร็จนี่ประมาณ
84 นี่ยังอยู่หั่น นั่งผู้เดียว บ่าวแนวก็บ่กล้าเข้าไปถามเนาะ เดี๋ยวย้านเพิ่นย้าน เดี๋ยวย้านเพิ่นกลัวพี่น้อง บ่ขออนุญาตเข้าไปถามดีกว่า บ่ฮู้ว่าเพิ่นนั่งเฮ็ดหยังอยู่หั่นเนาะ ปลอดภัยบ่ ก็ปลอดภัยเด้อพี่น้องเอ้ย บางคนอาจสิสงสัยว่า เอ้ย บ่าวแนว มันปลอดภัยบ่ล่ะ เฮาเดินย่างกลางคืนสิปลอดภัยพี่น้อง เพราะว่าเนื่องจากรถนี่แล่นตลอดเด้อครับเด้อพี่น้อง รถนี่เพิ่นแล่นตลอดเลย สถานีท่าพระพี่น้อง บ่าวแนวสิไปเบิ่งบรรยากาศอยู่พุ้นว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง บางเทื่ออาจจะได้แวะไปตลาดอินดี้พี่น้อง เพราะว่าเป็นตลาดถนนคนเดิน เป็นตลาดกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแนวเชื่อหลายๆ คน แลงวันเสาร์จั่งซี้ก็สิไปรวมจุดรวมโตกันอยู่บ่อนเดียวพี่น้อง เป็นจุดรวมโตเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวพี่น้อง พอฮอดสถานีท่าพระ เดี๋ยวบ่าวแนวให้เบิ่งบรรยากาศอีกเทื่อหนึ่งก็แล้วกันพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแนวก็อยู่ข้างล่างรอรถไฟเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแนวกำลังรอรถไฟอยู่เนาะพี่น้อง <coughs> ตอนนี้บ่าวแนวรอรถไฟอยู่ลาดพร้าว ตอนนี้บ่าวแนวรอรถไฟอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแนวจะกลับ บ่รู้พี่น้องว่า พี่ครับ ผมจะไปท่าพระครับ ข้างล่างนี้พี่ ขอบคุณครับ
โทษนะครับ
ไอ้ล่างสุดใช่ป่ะพี่ โอเคครับ นี่ครับผมพี่น้อง เขาสามารถ อันนี้ก็เพิ่นได้พี่น้อง สามารถแบบจั่งใดล่ะ <coughs> สามารถสอบถามเพิ่นได้พี่น้องว่าเฮาสิไปไสไปไส ก็เฮาบ่ฮู้นะ ก็สามารถสอบถามได้เลย เจ้าหน้าที่เพิ่นก็จะบอกข้อมูลเฮา แล้วเพิ่นก็จะแจ้งว่าเฮาต้องควรไปอยู่ตรงใดพี่น้อง คือว่าหั่นบ่าวแนวบ่แน่ใจนะพี่น้อง เขาเพิ่นก็บอกให้ลงมาอยู่ข้างล่างนี้พี่น้อง เป็นสถานีที่ว่าบ่าวแนวจะไปก็คือสถานีท่าพระ รถปิดประมาณเที่ยงคืนเด้อพี่น้องครับ บ่าวแนวบ่แน่ใจนะพี่น้อง รถน่าจะปิดอยู่ประมาณสักเที่ยงคืนพี่น้อง รถสถานีนี่ รถไฟฟ้าเนาะ ครับ บ่าวแนวก็บ่แน่ใจ ก็น่าจะปิดอยู่ประมาณสักเที่ยงคืนพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง นี่แหละพี่น้องคือประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นประเทศไทยพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง เนี่ย ตอนนี้บ่าวแนวอยู่ที่สถานีวัดมังกรอยู่พี่น้อง มังกร แต่บ่าวแนวจะไปท่าพระประมาณนี้พี่น้อง ใช้ค่ารถอยู่ประมาณ 25 บาท 25 บาทเนาะ ที่บ่าวแนวกำลังจะไป จากวัดมังกรไปท่าพระ จากวัดมังกรไปท่าพระพี่น้อง ใช้งบประมาณอยู่ที่ อยู่ที่ 25 บาทพี่น้อง หรือว่า 25 บาทพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นเงินลาวบ่าวแนวบ่แน่ใจว่าเท่าใดพี่น้อง เงินลาวปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง สุดยอดหลาย เงินลาวก็น่าสิประมาณนี้แหละ ประมาณ 7-8 พันเนาะ ประมาณ 10,000 ประมาณ 10,000 กีบ เออ แม่นๆๆ 10,000 กีบ ประมาณนี้เด้อ เงินลาว ตอนนี้บ่าวแนวอยู่ที่อุโมงค์รถไฟ <coughs> ตอนนี้กำลังรอรถไฟอยู่พี่น้อง ตอนนี้บ่าวแนวกำลังรอรถไฟ เพราะว่าบ่าวแนวจะเดินทางไปสถานีวัดมังกร เอ้ย บ่แม่นสถานี ไปท่าพระ สถานีท่าพระ ไปสถานีท่าพระ อันนี้เสียไปแล้ว อันนี้เสียไปแล้วพี่น้อง หานี่ หาซิปอยู่พี่น้อง เป็นซิปที่จะเดินทางของบ่าวแนว คันตัวนี้หายนี่แสดงว่าต้องได้ซื้อใหม่เด้อครับเด้อพี่น้อง คันตัวนี้หายแสดงว่าได้ซื้อใหม่เด้อครับ อันนี้บ่าวแนวกำลังรอที่จะเดินทางเนาะ ไปท่าพระ ตอนนี้กำลังรอที่จะเดินทางไปท่าพระพี่น้อง เป็นบรรยากาศคนบ่ค่อยหลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มพี่น้อง 2 ทุ่มกว่าๆ เนาะ 2 ทุ่มนิดๆ พี่น้อง บ่าวแนวกลับมาผู้เดียวเด้อครับ ลงมาจากเยาวราชเนาะ ลงมาจากเยาวราช จะแวะไปให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่าสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้ ราคาในการใช้จ่าย บ่ว่าสิเป็นการกินการอยู่พี่น้อง ราคาประมาณเท่าใด บ่าวแนวก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วพี่น้อง ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ที่บ่าวแนวโดนไปประมาณสัก 180 บาท ประมาณ 180 บาทพี่น้อง ที่บ่าวแนวโดนไปนะ มื้อนี้นะ ที่บ่าวแนวโดนไปประมาณ 180 บาท เดี๋ยวรถไฟฟ้ามาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแนวขออนุญาตขึ้นรถไฟฟ้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปถ่ายอีกทีฮอดท่าพระ เดี๋ยวบ่าวแนวถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งก็แล้วกันพี่น้อง ไปกันเลย ไป ตอนนี้บ่าวแนวก็ได้มาฮอดสถานีท่าพระเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย <coughs> ตอนนี้ก็อยู่ในรถนะครับ เป็นรถไฟฟ้านะครับ <coughs> รอให้ประตูเปิดพี่น้อง แล้วก็จะออกไป อันนี้คืออยู่ในรถไฟฟ้า หรือว่ารถ MRT นั่นเอง อันนี้จะไปท่าพระพี่น้อง ไปท่าพระ มาเบิ่งบรรยากาศกันว่าสิไปแบบใด
สถานีท่าพระ ท่าพระ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
สถานี
ท่าพระ Station. Please mind the gap between train and platform.
โอ้ พี่น้อง อันนี้คือสถานีท่าพระเด้อครับพี่น้อง คนหลายครับผม สถานีท่าพระนี่คนหลายครับ
คุณต้องขึ้นไป
โอ้ ต้องขึ้นข้างบนด้วย สิน่าจะขึ้นข้างบนพี่น้อง โอ้ คนนี่หลายแฮงอีหลี เกิน แบบนี้เกินไปละพี่น้อง สถานีท่าพระ คนหลายครับ สุดยอด สุดยอดจริงๆ พี่น้อง แล้วจะขึ้นไปยัง แม่นบ่ได้เด้ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง สถานีท่าพระว่าซั่น แล้วบ่าวแนวขึ้นมาหยังล่ะบัดนี้ ขึ้นมาทางนี้เนี่ย มันบ่แม่นเด้นี่ <coughs> บ่แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวแนวอยู่ที่สถานีท่าพระพี่น้อง คนหลายคักพี่น้อง สถานีนี่ คนนี่ โอ้ย บ่ต้องห่วง สถานีคนหลายคักพี่น้อง บ่าวแนวว่าบ่าวแนวต้องลงข้างล่างเด้อ เบิ่งคักแหละ บ่าวแนวขึ้นผิดแน่เลยพี่น้อง คนหลายๆ เบิ่งเลย ถ่าเต็มเลย ถ่าเต็มเลยพี่น้อง คนเขาเจ้าสิไป แต่ว่าบ่าวแนวน่าจะขึ้นผิดพี่น้อง บ่าวแนวต้องไปท่าพระ บ่าวแนวต้องไปพุ้น แต่บ่าวแนวขึ้นกับเขาเจ้ามา บ่าวแนวสิลงไปเบิ่งบรรยากาศอยู่แถวเดอะมอลล์ท่าพระว่าคนยังออกมาหลายบ่ คนออกมาใช้จ่ายหลายบ่ แต่บังเอิญบ่าวแนวขึ้นผิดบ่อน ขึ้นไปข้างเทิงพุ้นเลย ขึ้นไปพุ้นน่าจะไปเขตใดบุ ลืมแหละพี่น้องเอ้ย ลืม ว่าบ่ฮู้ว่าเขตใด แต่ตอนนี้บ่าวแนวเห็นแล้วแหละ เห็นสถานที่ที่บ่าวแนวจะไปแล้วพี่น้อง ตอนนี้ นี่แหละพี่น้อง เดินทางกลางคืนมันก็อาจจะหลงจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ก็ต้องใช้ความจำและใช้ความแม่นยำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวบ่าวแนวเองกะ <laughs> หลง อันนี้คือประเทศไทยเด้อพี่น้อง โอ้โห บรรยากาศพี่น้อง สุดยอดหลายพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ เป็นบรรยากาศที่ว่าคักหลาย บ่าวแนวมาลงทางใดเนาะบัดนี้ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแนวขออนุญาตเบิ่งก่อน บ่าวแนวควรลงนี่หรือไปลงพุ้นพี่น้อง พี่ครับ ขออนุญาตถามหน่อยครับ ผมจะไปไอ้นี่ครับ ท่าพระ ไอ้เดอะมอลล์เนี่ยครับ
เดอะมอลล์เหรอคะ
ใช่ ไปเส้นไหน
เดอะมอลล์ท่าพระออกประตู 2A ด้านนู้น
สอง ฝั่งนู้นนะครับ
ใช่ ต้องต่อรถนะ
ต่อรถเหรอครับครับผม
ใช่
ขอบคุณมากครับ ฝั่งนี้นะพี่ ครับผม ขอบคุณมากครับ นี่ครับ พี่เขาใจดีมากครับผม พี่เขาใจดีนะ ถามเขา เราไม่รู้เราก็สามารถถามเขาได้เลยนะ ผมว่าโอเคนะ นิสัยใจดีครับ นี่แหละคนไทยครับ คนไทยใจดีครับผม เขาก็เวลาถามพูดจาก็ไพเราะครับ ไพเราะ ผมว่าโอเคนะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว ผมว่าก็โอเคอยู่นะ โอเคนะ ผมว่านะ เขาพูดจาดีมากครับ นู่นครับพี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีท่าพระเนาะ เป็นสถานีรถไฟนะครับ เป็นสถานีรถไฟ แต่ว่าตอนนี้ผมจะกลับไปนู่น นี่ก็ผมจะออกไปนู่นเนาะ เราก็สามารถเนี่ยเอาเหรียญเนี่ยหยอดตรงนี้นะครับ เพื่อเอาออกไป ก็สามารถออกไปได้เลย ท่าพระ ท่าพระ สถานี ทางออก A2 เนาะ นี่ไง A2 ก็คือฝั่งนี้พี่น้อง A2 เด้อพี่น้องเด้อ A2 อยู่นี่มันจะสับสนจักหน่อยพี่น้อง เนื่องจากว่าเส้นทางมันมีหลายเส้นทางเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆ คนก็อาจจะหลงกันจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเส้นทางนี่หลาย มีหลายเส้นทางพี่น้องอยู่นี่ ท่าพระบ่าวแนวน่าจะไปพุ้น บ่าวแนวจำได้แล้วพี่น้อง แต่ว่าไปพุ้นก็คือสถานีบางแคนะ ที่บ่าวแนวคันจำบ่ผิดนะ น่าจะเป็นบางแคพี่น้อง อันนี้บ่าวแนวจะไปท่าพระ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องว่าเป็นจั่งใดท่าพระ คนยังออกมาย่างหลายบ่ครับ นี่ครับ 2A ที่เพิ่นบอกว่าหั่นเนาะ 2A นะ ทางออก เป็นทางออก 2A เป็นทางออก 2A นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม แค่อยากออกมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเขาเบิ่งว่า ประเทศไทยหรือว่าฝั่งไทยนี่ เพิ่นยังออกมาใช้จ่ายกันหลายบ่พี่น้อง ยามคืนจั่งซี้ ยังพอมีบ่ แต่ที่แน่ๆ น่าจะเกิด มันเกิดเหตุหยังบ่แน่ใจพี่น้อง อยู่ที่อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ไปเป็นตาไปอยู่บ่ล่ะพี่น้องครับ ตอนแรกผมว่าจะไปนะ ตอนแรกข้อยว่าสิไปพี่น้อง ไปเดอะมอลล์ท่าพระ แต่ว่ามาเบิ่งเวลาแล้วบ่น่าจะกลับทันพี่น้อง เพราะว่าบ่าวแนวพักอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแนวพักอยู่ไกลก็เลยบ่น่ากลับทัน แม้ฉะนั้นแล้วบ่าวแนวก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องที่บ่ได้พาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่เดอะมอลล์ท่าพระเนาะ ตอนนี้บ่าวแนวก็อยู่ที่สถานีรถไฟเด้อพี่น้องเด้อ รถไฟอยู่แถวท่าพระเนาะ สถานีรถไฟอยู่ที่ท่าพระตอนนี้ ก็ว่าจะไป ตอนแรกว่าจะไปเดอะมอลล์ท่าพระ แต่ว่าวันนี้ตัดสินใจแล้วพี่น้อง บ่าวแนวขออนุญาตกลับดีกว่า เพราะว่ามันอาจจะเดิกเกินไปพี่น้อง บ่าวแนวอาจจะใช้เวลาเดิกเกินไป ก็เลยโอเค ไม่ฉะนั้นแล้วบ่าวแนวขออนุญาตกลับดีกว่าพี่น้อง กลับดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ EP นี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง แค่มาให้มาเบิ่งบรรยากาศว่ายามคืนนี่บรรยากาศทางฝั่งไทย ทางประเทศไทยเพิ่นนี่เป็นจั่งใดพี่น้อง คนออกมาใช้จ่ายหลายบ่เนาะพี่น้องเนาะ กลางคืนจั่งซี้บรรยากาศนี่ คนออกมาใช้จ่ายหลายบ่ แค่นั้นเองพี่น้อง บ่ได้มีจุดประสงค์ใดๆ ทั้งสิ้น บ่ได้มีหยังใดๆ ทั้งสิ้นพี่น้อง แค่ว่าเอาออกมาให้เบิ่งว่า เย็นวันเสาร์จั่งซี้ คนยังออกมาใช้จ่ายหลายบ่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่มีความชัดเจนแล้วเนาะ เป็นสิ่งที่ชัดเจนแล้ว เพิ่นจะบอกข้อห้ามในการขึ้นรถไฟฟ้านะพี่น้อง จะมีข้อห้ามให้ ห้ามเฮานำสิ่งพวกนี้ นำสิ่งเหล่านี้ขึ้นไปนะพี่น้องนะ ขึ้นไปอยู่บนรถไฟ MRT หรือว่ารถไฟ BTS พี่น้อง เพิ่นจะห้าม ห้ามนำแก้วน้ำ ห้ามนำน้ำขึ้นไปประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้นะครับเด้อพี่น้อง นี่ก็บ่มีหยังหลาย บ่าวแนวก็สิแวะไปถ่ายอันนี้ให้เบิ่งพี่น้อง อยู่ที่เดอะมอลล์บางแคเนาะพี่น้อง บ่รู้ว่าน้องเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่หั่นครับ บ่รู้ว่าน้องเพิ่นนั่งเฮ็ดหยังอยู่หั่น นั่งผู้เดียว บ่าวแนวก็บ่กล้าเข้าไปถามเพิ่นเนาะ เดี๋ยวย้านเพิ่นย้าน เดี๋ยวย้านเพิ่นกลัวพี่น้อง บ่ขออนุญาตเข้าไปถามดีกว่า บ่ฮู้ว่าเพิ่นนั่งเฮ็ดหยังอยู่หั่นเนาะ อันนี้เป็นถนนคนเดินกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่งลงมาจากสถานีรถไฟฟ้า MRT ถามว่าปลอดภัยบ่ ก็ปลอดภัยเด้อพี่น้องเอ้ย บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้ย บ่าวแนว มันปลอดภัยบ่ล่ะ เฮาเดินย่างกลางคืนนี่ปลอดภัยพี่น้อง เพราะว่าเนื่องจากรถนี่แล่นตลอดเด้อครับเด้อพี่น้อง รถนี่เพิ่นแล่นตลอดเลย รถแล่นตลอดอยู่นี่ รถนี่แล่นตลอดเลยครับ เป็นที่ว่าแบบดีนะ รถเพิ่นแล่นตลอดพี่น้อง ปลอดภัยแน่นอนพี่น้อง อยู่ฝั่งไทยจั่งซี้ แน่นอนปลอดภัย ผู้ใดคิดว่าย้านบ่ปลอดภัยพี่น้อง บ่าวแนวมื้อนี้ก็เลยจั่งซี้ ตอนแรกว่าสิไปเดอะมอลล์ท่าพระ เดอะมอลล์ท่าพระเนาะ แต่ว่าตอนนี้บ่าวแนวตัดสินใจแล้ว บ่ไปดีกว่า บ่าวแนวขออนุญาตย่าง ຂໍອະນຸຍາດຍ່າງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຮົາເບິ່ງວ່າ ถนนหนทางของเพิ่นนี่ปลอดภัยบ่ยามคืนจั่งซี้ แน่นอนพี่น้องเอ้ย ปลอดภัยอย่างแน่นอน หลังจากบ่าวแนวไปหาเลาะเบิ่งของกินพี่น้องอยู่ที่เยาวราชนะพี่น้องเนาะ ลองพาพี่พาน้องไปเบิ่งเยาวราชว่าเป็นจั่งใด บรรยากาศอยู่เยาวราช ก็อย่างที่เห็นพี่น้อง บ่าวแนวก็ได้ลงให้พี่น้องเฮาเบิ่ง EP ที่แล้วเนาะพี่น้อง ไปเยาวราช ก็อย่างที่เห็นพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศคนหลายคักพี่น้อง เยาวราชคนหลายคักเด้อพี่น้องเด้อ กะโอ้ ของอยู่ของกินนี่บ่ต้องห่วงพี่น้อง ความหลาย หลายคักอีหลี ของอยู่ของกินครบ คนกะหลายแน่นหนา ถ้าผู้ใดบ่มักคนหลายกะบ่แนะนำให้ไปเนาะพี่น้อง เยาวราชเนาะ บ่แนะนำให้ไป นี่คือถนนหนทางเพิ่นพี่น้อง เพราะว่าปลอดภัยบ่ ก็น่าจะปลอดภัยอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่ารถแล่นตลอดเนาะ รถแล่นตลอด น่าจะบ่มีเหตุการณ์ที่คาดคิดหรอกวะพี่น้อง อันนี้คือถนนประเทศไทยหรือว่าปลอดภัยนะครับนะ ถ้าไปเบิ่งน่าจะปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะบ่มีหยังเกิด อันนี้เป็นถนน ตอนนี้กะ เส้นนี้บ่ค่อยมีของกินพี่น้อง เส้นนี้บ่ค่อยมีของกิน ตอนนี้บ่าวแนวกำลังจะย่างไปเบิ่งคิวรถเนาะพี่น้อง เพื่อจะไปที่หลักสอง หลังจากลงมาจากรถไฟ MRT หรือว่ารถไฟฟ้า บ่าวแนวก็ได้ลงมาจากจุดนั้นพี่น้อง เพื่อมา ลงมาว่าตอนแรกว่าสิไปเดอะมอลล์ท่าพระ แต่บัดทีนี้ก็เลยตัดสินใจบ่ไปดีกว่าพี่น้อง บ่ไปดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เวลามันก็ดึกแล้วพี่น้อง เวลาดึกแล้วตอนนี้ เวลามันก็ดึกแล้วพี่น้อง บ่าวแนวขอบ่ไปดีกว่า ก็เลยมาขอย่างอยู่ถนนแบบนี้พี่น้อง เพื่อไปจุดนั่งจุดรถเมล์พี่น้อง เพื่อไปขึ้นคิวรถเมล์ เพื่อไปรอคิวรถเมล์เนาะพี่น้อง อยู่นี่ก็จะมืดแน่ มืดแน่พี่น้อง มืดแน่ คนถามว่าปลอดภัย ปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ ปลอดภัย ปลอดภัย รถเมล์นี่ปิด รถเมล์ปิดอยู่ประมาณสัก รถเมล์น่าจะปิดอยู่ประมาณสักเที่ยงคืนแล้วมั้งพี่น้อง รถเมล์ปิดน่าจะประมาณเที่ยงคืน นี่เป็นถนนบ้านเพิ่น อยู่ข้างบนที่เห็นนะก็คือเป็นรถไฟฟ้า เป็นรถไฟฟ้าได้อยู่ รถไฟฟ้า แต่อยู่ข้างล่างนี่บ่าวแนวกำลัง นี่เป็นรถเมล์ รถเมล์ ที่บ่าวแนวกำลังรอตอนนี้เป็นรถเมล์พี่น้อง บ่าวแนวจะไปที่เดอะมอลล์ ไปที่เดอะมอลล์บางแค ตอนนี้กำลังรอ บ่าวแนวจะใช้เป็นรถเมล์นะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศ บางคนอาจจะสงสัยพี่น้องว่าอันตรายบ่ บ่อันตรายหรอกครับ อยู่ประเทศไทย คนไทยเขาเจ้าใจดีพี่น้อง ใจดีเด้ ถ้าจากบ่าวแนวถาม แต่บ่าวแนวได้สัมผัสด้วยตัวของบ่าวแนวเอง ใจดี ใจดี เวลาที่ว่าเกิดเหตุ ที่ว่าบ่าวแนวหลงทางจังซี่ บ่าวแนวก็ถามเพิ่นว่าไปทางใดทางใด เพิ่นก็จะบอก ยิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้องเอ้ย แล้วก็ถ้าที่บ่าวแนวเจอมาก็คนบ่ใจดีก็มี แต่ว่าส่วนหลายที่เจอก็มี ส่วนหลายก็จะเป็นคนใจดีหลายกว่า อันนี้ไปถึงเดอะมอลล์ป่ะครับพี่
ไป
ไปถึงเดอะมอลล์ใช่ไหมครับ
เดอะมอลล์บางแคนะ
ครับ ตอนนี้เราลงขึ้นรถเมล์ก่อนนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่รถเมล์ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นรถเมล์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เพื่อสิไปเดอะมอลล์บางแคเนาะ นี่นะครับ อยู่ที่รถเมล์พี่น้องครับ อันนี้บ่าวแนวกำลังนั่งรถเมล์อยู่พี่น้อง เป็นรถเมล์ที่ว่าเป็นรถรุ่นเก่าเนาะพี่น้อง เป็นรถสีเหลืองนะพี่น้องเด้อ แต่ปัจจุบันนี้เขาเจ้าใช้ระบบรถเมล์รถไฟฟ้ามาแล้วเด้อพี่น้อง เป็นรถไฟฟ้า แต่ปัจจุบันนี้ใช้เป็นรถไฟฟ้า แต่ในอดีตเขาเจ้าใช้เป็นรถเมล์ รถเมล์เป็นสีเหลือง หรือว่าเป็นระบบกินน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ปัจจุบันนี้เขาเจ้าเลือกใช้เป็นรถไฟฟ้าไปแล้ว แต่ว่ามื้อนี้บ่าวแนวได้มานั่งเป็นรถรุ่นเก่าเนาะพี่น้อง เป็นรถเมล์ที่ว่าคนถือว่าเป็นรุ่นใหม่ในตอนนั้นนะพี่น้อง เป็นรุ่นใหม่ในตอนนั้น เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด เป็นรถอะไร นี่พี่น้อง รุ่นเก่าก็จะประมาณนี้พี่น้อง รุ่นใหม่ก็จะแตกต่างนี่เนาะ บ่อนยืนก็จะแตกต่างกันเนาะพี่น้อง แต่อันนี้จะเป็นแบบเพียงเลย เป็นแบบเรียบไปเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเป็นรถรุ่นเก่าเนาะ หรือว่ารถเมล์เป็นรุ่นสีเหลืองพี่น้อง 80 เด้อพี่น้องเด้อ อยู่แถวเดอะมอลล์บางแคพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเดอะมอลล์เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง โอ้โห ฮอดเดอะมอลล์เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง บรรยากาศ โอ้โห คนหลายพี่น้อง จุดนี้ จุดนี้คนหลายพี่น้อง ข้างหลังบ่าวแนวน่ะคนหลายครับ เพราะว่าเขาเจ้าสิไป จุดนี้มันเป็นจุดรวมรถพี่น้อง ฮอดเดอะมอลล์บางแคเป็นที่เรียบร้อย แต่บ่ขออนุญาตพาพี่พาน้องขึ้นไปข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแนวบ่ขออนุญาตพาขึ้นไปแล้วกันพี่น้อง บ่าวแนวเริ่มบ่ไหวแล้วพี่น้อง สิได้กลับที่พักแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เริ่มบ่ไหวแล้ว ก็อาจจะกลับที่พักพี่น้อง แต่ว่าก่อนสิกลับที่พักก็ขอแวะมา อันนี้ยังขายอยู่ครับ
ใส่ถุงได้
ใส่ถุงได้เหรอ
ใส่ถุงได้แล้ว
โอเคครับผม ตอนแรกว่าจะกินขนมจีนพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ใส่ถุงแล้ว เพิ่นให้ใส่ถุง เพิ่นบ่ให้นั่งกินแล้วพี่น้องเอ้ย เนื่องจากเวลามันดึกเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแนวก็รู้สึกหิวข้าวอีกแล้วพี่น้อง กินไปเรื่อยๆ บ่าวแนว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย แค่พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนี่คนยังหลาย หลายบ่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่าวแนวก็อาจจะได้จบเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย เจอกันอีกที่ EP หน้าแล้วกันพี่น้องเอ้ย EP นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี สวัสดีครับผมพี่น้อง